สวัสดีก่อน เร็ว
อันนี้พี่เนยพี่เนยเล่นกับหมานะครับ ในช่วงทำงานตอนเที่ยง ตอนบ่าย
เฮ้ยทำดีๆ
อ่ามีการบังคับหมาด้วยนะครับ
เร็ว
<laughs> มีการบังคับหมาด้วย
เดี๋ยวเราจะร้องคาราโอเกะ
ก้อยก้อยคงจะแบบเบื่องานนะครับ มาร้องคาราโอเกะ
อยากเป็นคนไม่
อืมสองใจเลยนะครับทุกคน
ใจไม่
อ่า
โน่
I can see you voice เลยนะครับทุกคน สวัสดีครับพบกับช่อง H I P Crew นะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดในปัจจุบันมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับ บริษัทของเรานะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานนะครับ เป็นการทำงานแบบ work from home การทำงานแบบที่บ้านนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะไปดูกันว่าพนักงานในบริษัทของ H I P ของเราเนี่ยในช่วงเวลาต่างๆ ภายใน หนึ่ง วันของเขาเนี่ยที่เขาทำงานแบบ work from home เนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนของเขาเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมตามกันไปดูเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเรามาเริ่มต้นที่ก้อยนะครับพนักงานคอนเทนต์ของเรานะครับ
วันนี้นะคะเราจะมา ตามติดชีวิตพนักงาน H I P นะคะ เสียงก็คือไม่ได้เลยเพิ่งตื่นนอน เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวซูมกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบแปด
ก้อยตื่นนอนนะครับ เวลา แปดโมงสี่สิบแปดนะครับ
ตอนนี้แปดโมงสี่สิบค่ะเพิ่งตื่นเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็มารอเช็คชื่อในซูมตอนเก้าโมงสิบห้าค่ะ
อ่า อันนี้เป็นไมค์นะครับคอนเทนต์ของเรานั่นเองนะครับ
นี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของเราหลังจากตื่นนอนนะคะ ยังไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น มาเปิดคอมก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็แต่งหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องซูมตอนเก้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็แปดโมงห้าสิบแล้ว
มีความแบบไม่อาบน้ำไม่ทำอะไรสักอย่างนะครับ
ๆสวัสดีค่ะ
ก็คือไม่แปรงฟันด้วยนะครับ
จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ก็จะเป็นวันที่เคลียร์งานแล้วก็เอ่อทำทุกอย่างให้เรียบร้อยที่สุด
อันนี้พี่เนยนะครับ Marketing Strategist ของเรานั่นเองนะครับ
สั่งข้าวจากไลน์แมนค่ะ
ไม้สั่งข้าวจากไลน์แมนนะครับ
อืม
ข้าวเช้า
สั่งข้าวอกไก่ราดซอสน้ำผึ้งมะขามมาค่ะ น่ากินมากดู อันนี้เป็นมื้อเช้ารวบกับมื้อเที่ยงนะคะ กินทีเดียวเลย กินไหม
มีความแบบข้าวเที่ยงไม่กินนะครับสำหรับไม้
อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะ เก้าโมงสิบหกนาที ก็คือเราต้องต้องทำ Product แล้วก็เคลียร์งานของอาทิตย์หน้าให้เสร็จนะคะ ส่วนใหญ่ตอนเช้าเราไม่ค่อยกินข้าวเช้า
อันนี้คือหน้าคือแบบ ตื่นมาแต่งหน้าเลยนะครับ อันนี้
จะกินทีเดียวตอนเที่ยงเลย หรือไม่งั้นก็สิบแล้ว
อันนี้ข้าวเช้าไม่กินไปกินข้าวเที่ยงทีเดียวเลย
ซูมมาแล้วนะคะ ไปซูมกัน
ข้าวเช้านะคะ
อันนี้ข้าวเช้าสำหรับพี่เนยนะครับก็จะเป็นกินนมนะครับ
ทำตามมาคือเขาจะซื้อเราเป็นคอร์ส เพราะว่าเขาเชื่อว่าอย่างน้อยฉันก็ก็มีลูกค้าสัญญาแบบระยะยาวเหมือนกัน
มีความแบบตอนซูมแอบเล่นกับหมานะครับ การให้ขนมหมา
งานต่อมานะครับ เออพี่ไปเช็ค workflow มาครับ ฝากดูหน่อยนะพอดีเห็นงานมันยังไม่ค่อยไปถึงไหน
อันนี้ก็จะเป็นการซูมนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นการทำงานในช่วงเช้าของพนักงาน H I P ของเรานั่นเองนะครับ ไปดูกันนะครับ
เราทำงานเราก็จะอยู่เงียบๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดเสียงทุกอย่าง มันก็มีสมาธิดีด้วยนะคะ เวลาอยู่เงียบๆเนาะ
ใช่ มามีความแบบการทำงานเปิดเพลงแบบเปิดเพลงปนกับการทำงานไปเบาๆนะครับ อันนี้ชอบเหมือนกันนะครับ ชอบเปิดเพลงตอนทำงาน มีความแบบกิมมิคในการทำงานนะครับก็คือแบบ
คือซื้อขนมที่เป็นแบบแชร์มานะ <laughs> แต่ว่ากินคนเดียว
กินขนมนะครับ มีกิมมิคในการทำงาน กินขนม อร่อยมากเลย
ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบสี่ นะ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะคะ อันนี้คือเกมที่เดี๋ยวเราจะเล่นนะคะตอนนี้เราก็กำลังรอเพื่อนร่วม
อ่าอันนี้ ก่อนพักเที่ยงก็ จะเล่นเกมนะครับ อันนี้ก้อย
เกมของเรานะคะ
มีการเล่นเกมก่อนก่อนเที่ยงนะครับ
เมาเมากำลังร้องเมียว
ก่อนไปหาอะไรกินข้าวเที่ยง และนี่ก็ถึงเวลาพักเที่ยง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในช่วงเวลาพักเที่ยงของเขานี่นะครับ เขาจะกินข้าวกับอะไรทำอะไรกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ก็ตอนนี้พักเที่ยงแล้วเนาะกำลังจะออกไปกินข้าว งานก็เคลียร์ไปครึ่งหนึ่งละ เออจริงๆแล้วเราไม่อยากสั่งข้าวตอนเที่ยงเท่าไหร่ เพราะเรารู้สึกว่ามันควรได้ออกไปยืดเส้นยืดสายขับรถบ้าง ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยนั่งอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลย หรือว่าค่อยชอบทำอะไรแบบนั้นก็
อืมเหมือนกันเหมือนกันอันนี้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวแล้วก็จะให้ดูว่ากินอะไร
อืมกินผัดผัดปลาหมึกผงกะหรี่นะครับ แล้วก็มียำ
ของที่สั่งมากินตอนเที่ยงนะคะ
อันนี้เป็นพี่ฝ้ายนะครับ ทุกคน อันนี้สั่งข้าวมากินเป็นกะเพรานะครับ
เป็น กะเพราเฉยๆกะเพราหมู
พี่ฝ้ายฝ่ายคอนเทนต์ของเรานะครับ
แล้วก็กาแฟ
พนักงานคอนเทนต์ของเรา
ส่วนคนกินข้าวนะคะ ต้องให้อาหารเด็กๆก่อน
อ่า มีเลี้ยงเต่านะครับ มีให้อาหารเต่าก่อนกินข้าวด้วยนะครับ
นี่มีสั่งผัก ตัวแต่ว่าออกมาตัวเดียว
นี่นะครับ พี่ฝ้ายของเรานั่นเองนะครับ อร่อยนะครับทุกคน
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ทานข้าวเที่ยงก่อน
อันนี้ก้อยนะครับทุกคนก้อย
เป็นไก่ทอดที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ
กินข้าวกับ ไก่ทอดที่ซื้อมาเมื่อวานนะครับทุกคน
กับข้าวเหนียว ระหว่างกินข้าวแล้วก็
ไม่ได้ซื้อวันนี้แต่ซื้อเมื่อวานเลยนะครับ
จะหาอะไรดูไปพลางๆ
อ่า ตอนกินข้าวก็จะมีการแบบ
อยู่หอก็น่าสดไปเลยจ้ะ
ดูอะไรแบบเพลินๆไปด้วยนะครับ
ก็
ตอนกินข้าว
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เหลือเวลาพักอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะมานั่งให้ขนมน้องหมา
มีความแบบ
ดูแลลูกๆมาละ
อันนี้เลี้ยงหมาด้วยนะครับทุกคน น่ารักนะครับทุกคน
จริงๆอยู่กับหมาก็ทำให้ช่วยหายเครียดนิดนึงนะ บางทีเราเห็นมันแล้วเรามีความสุขอะเป็นคนรักหมา นี่ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือส้มโอ ส้มโอคือเป็นยายแล้ว เห็นไหม ฟันเหยินแล้วเนี่ย เฮ้ย ฟันเหยิน สำหรับช่วงบ่ายจะเป็นทำงานที่เหลือค่ะ ก็จะมีประชุมเล็กน้อยเดี๋ยวรอพี่แพทเรียกประชุม แล้วก็เดี๋ยวจะมีออก report ของลูกค้าเดือนที่แล้ว
อันนี้ก็กอยกินข้าวเสร็จ
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำงานกันต่อค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ทำงานต่อกันเลย
อ่า ต่อไปก็คือเราจะไปดูการทำงานในช่วงบ่ายของพวกเขานะครับ ว่าการทำงานในรอบบ่ายของเขาเนี่ยจะทำงานยังไง มีกิจกรรมอะไรแทรกเข้ามาในการทำงานของเขานะครับ ไปดูกันนะครับ
ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะคะก็ย้ายมาทำงานบนเตียง
อ่ะ มีความแบบ ไปทำงานบนเตียงนะครับ ก้อยนะครับ
ฮัลโหล
เอาแล้วให้เคอรี่มาส่งแล้วนะครับให้เคอรี่มาส่งแล้วนะครับทุกคน มีความมันนะครับ อันนี้สไตล์ของไม้นะครับก็คือแบบเปิดเพลงเบาๆในการทำงานนะครับแล้วก็บวกกับมีชานมไข่มุกอยู่ข้างๆอีกหนึ่งแก้วนั่นเองนะครับ
สวัสดีก่อนเร็ว
อันนี้พี่เนยพี่เนยเล่นกับหมานะครับในช่วงทำงานตอนเที่ยง ตอนบ่าย
เอ้ยทำดีๆ
อ่ามีการบังคับหมาด้วยนะครับ
เร็วๆ
มีการบังคับหมาด้วย
เดี๋ยวเราจะร้องคาราโอเกะ
ก้อยก้อยคงจะแบบเบื่องานนะครับมาร้องคาราโอเกะ
อยากเป็นคนไม่
อืมสองใจเลยนะครับทุกคน
ที่ใจไม่อ้างว้าง
อ่า I can see you voice เลยนะครับทุกคน
ใครใครเขาถึงยอมสนใจเพื่อรักเธอ
อ่าเลิศนะครับทุกคน
ตอนนี้นะคะเวลาห้าโมงสี่สิบสามนะเราก็ทำงานที่ว่าจะทำวันนี้นะคะเสร็จหมดแล้วนะคะก็เลยเล่นเกม
อันนี้ช่วงเย็นแล้วนะครับทุกคน เล่นเกมอีกแล้วนะครับ
แล้วก็ดู ดิสนีย์ค่ะ
ดูนิดนี่พาร์ทไปด้วยนะครับอันนี้พี่เนยนะครับพี่เนยทำงานเสร็จ
ก็เสร็จแล้วนะคะวันศุกร์จริงๆแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบสองทุ่มแล้ว
อืมทำงานเสร็จดึกนะเนี่ย
ตอนนี้หิวข้าวเดี๋ยวจะต้องไปสั่งข้าวแล้วก็น่าจะคงไม่ออกไปแล้วอะมันดึก
มื้อเย็นเป็นสปาเกตตี้พริกแห้งไข่ดาว
อันนี้เป็นมื้อเย็นของไมค์นะครับ
ดูซีรีส์ไปด้วยเลิกงานแล้ว
มีการมีความแบบนั่งกินข้าวไปด้วยแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยนะครับ
ข้าวเย็นวันนี้นะคะปกติไม่ได้กินแบบนี้นะแต่วันนี้ อยากกินอาหารญี่ปุ่นก็เลยมากิน
เป็นอาหารมื้อเย็นของพี่ฝ้ายนะครับ
ที่ร้านซากุระ
ไปกินอาหารญี่ปุ่นนะครับ
นี่ก็คือมื้อเย็นของเรานะคะ
อันนี้เป็นของก้อยนะครับก้อยกินกับต้มยำทะเลนะครับ
ต้มยำ กำลังจะสองทุ่มแล้ว ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ
กินข้าวในเวลาสองทุ่มนั่นเองนะครับและต่อไปนี้นะครับก็คือจะเป็นเวลานอนของพวกเขาแล้วนะครับไปดูกันนะครับว่าเวลาก่อนนอนของพวกเขาเนี่ยเขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่พี่เนยเป็นคนแรกกันเลยนะครับ พี่เนยมีความแบบดูหนังดูดูหนังก่อนนอนนะครับโอ้โหจอใหญ่มาก
เวลาว่างจะดูซีรีส์ค่ะ ก่อนนอนเลย
อ่าไมค์ไมค์ก็ดูซีรีส์นะครับก่อนนอนนะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมนอนนะคะอาบน้ำอะไรเรียบร้อยให้ดูเวลานะ
อันนี้ก็ก้อยนะครับ โอ้โหก้อยนอนแบบเกือบตีหนึ่งเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราอาจจะดูการ์ตูนอีกสักนิดแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่ไหวนะครับก็คือดึกไปหน่อยนะครับทุกคนตีหนึ่ง มันก็ดูหนังก่อนนอนนะครับทุกคน
ตอนนี้ตีหนึ่งสิบแปดนาทีนะคะ
อือ ไมค์เล่นใหญ่กว่านะครับก็คือไมค์นอน
จะไปนอนแล้วนะบ๊ายบาย
ตีหนึ่งสิบแปดเลยนะครับ
ค่ะ ข้อดีของการ work from home นะคะ คือได้นอนตื่นสายค่ะ ไม่ต้องขับรถออกมาทำงาน ไม่ต้องแต่งหน้า แล้วก็ได้นอนชิลๆทำงานค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็คือรู้สึกไม่มีแรงทำงานค่ะ รู้สึกหมดไฟในการทำงาน รู้สึกว่าการมาทำงานที่บริษัทดีกว่าค่ะ
ข้อดีข้อเสียจากการ work from home นะคะ ก็คือทำงานที่หอตัวเองเนาะก็รู้สึกว่ามีพื้นที่มี space เป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกชิลกว่า ส่วนข้อเสียก็คือจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ
ข้อดีข้อเสียระหว่างทำ work from home กับทำที่ออฟฟิศใช่ไหม ข้อเสียของการ work from home อ่ะ คือเราอ่ะไม่ชอบเสียงดัง แล้วแถวบ้านมันก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรเงี้ย คือรู้สึกว่ามันรบกวนเนาะ แล้วก็จะมีคนเดินผ่านตลอดเวลา เออบางทีมันไม่ค่อยมีสมาธิอ่ะ ส่วนข้อดีเหรอ อย่างที่เราบอกไปตอนแรกเนาะก็คือเราเป็นคนรักหมา พออยู่กับหมาแล้วมันรู้สึกแบบเออมันกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเราได้กอดได้อะไรมันบ้างอะไรเงี้ย เออรู้สึกดี ข้อดีอันนึงก็คือไม่ต้องเดินทางแบบตื่นเช้ามาก็อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วก็ทำงานได้เลยอะไรเงี้ย
พูดถึงข้อดีข้อเสียของการ work from home นะ รู้สึกว่าข้อดีอ่ะก็คือมันอิสระดีมันชิลแล้วก็สงบดีนะ มีสมาธิข้อเสียก็คือคิดไอเดียไม่ค่อยออกนะ แล้วก็อุดอู้ค่ะ อยู่แต่ในห้องก็ไม่ไม่ได้ออกไปเจอโลกภายนอกก็ประมาณนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำงานในรูปแบบของ Work from Home ของพนักงานบริษัท H I P Marketing Studio นะครับทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างนะครับว่าการทำงานอยู่ที่บ้านกับการทำงานอยู่ที่บริษัทนะครับมีความแตกต่างกันเพียงใดนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราเนี่ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยได้มีการทำคลิปต่อไปนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย